สวัสดีครับอาจารย์ผมนายบุญธรรมทรัพย์รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสี่เก้าเก้า วันนี้จะมาสาธิตการเขียนชิ้นงาน SolidWorks ต่อนะครับ ในส่วนของโครงจักรยานใน part สองนะครับครับ อันดับแรกก็ ไป Sketch นะฮะ ไปที่ Sketch ไปที่คำสั่ง Right Plane นะฮะ เอาอันเดิมมาทำนะครับ แล้วก็ Normal to นะฮะ ซูมเข้ามานะครับผม สร้างระนาบขึ้นมาใหม่นะฮะ เลือก Reference Geometry Plane ความห่างอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ หมายถูกนะฮะ ลักษณะแบบนี้ครับ ต่อมาก็ทำการสเก็ตต่อเลยครับ โอเคนะฮะ ครับผม ขึ้นมานะฮะ อ่ะ เราก็จะลากขึ้นมานะครับ ในส่วนของ อืม ลากขึ้นมานะครับ ด้านนี้ ส่วนนี้ก็เส้นโค้งนะฮะ ขึ้นมาเลย ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะฮะ ก็เส้นโค้งนะครับ แล้วต่อมา นี้นะฮะ มานะโอเค เส้นนี้ก็โค้งครับผม โอเค แค่นี้ก่อนนะฮะ ครับผม เราก็มากำหนดขนาดส่วนแรกก่อนนะครับ นี่นะครับ มีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสอง นี่นะฮะ ก็ดูที่ right plane นะครับ โอเค ผมจะให้เป็นดูเป็นเส้นนี้ดีกว่า โอเคนะครับ ให้ดูง่ายนะฮะ ก็ต่อมานะครับ เราก็จะกำหนดขนาดต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไป อ่ะ สเก็ตหนึ่ง สเก็ตหนึ่งค้างไว้นะครับ อ่ะ โอเค เราจะดูเส้น center line ด้วยนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็กำหนด เอ๊ะ ผิดนะฮะ เอาใหม่ ก่อนนะครับ ลบไปก่อน ตรงนี้นะครับมีขนาดที่ สิบเอ็ด ความห่างระยะห่างนะฮะ โอเคนะครับ ก็จะเลื่อนนี้ออกมา ใหม่ครับ วาดส่วนล่างด้วย ตอกมานะฮะ ก็กำหนดขนาดไว้ สิบแปด โอเคนะฮะ เสร็จแล้วก็ เลื่อนดูนะฮะ โอเคนะครับ ต่อมานะฮะ เราก็จะลบเส้นนี้ออกก่อน เราจะกำหนดเส้นนี้ เส้นนี้ ใช้กันนะครับ แล้วก็ กำหนดความยาวเส้นนี้ ขนาดที่ ยี่สิบสอง นะฮะ จะให้เส้นนี้กับ กดผิดนะครับผม เอาใหม่ ลบออกไปก่อน โอเคนะครับ ให้เส้นนี้กับ เส้นนี้ขนาดกัน โอเคนะครับ เราก็จะลากเส้นลายขึ้นมา โอเคครับ ลากเป็นเส้น center line เราลากขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับ โอเค ลาก center line จากนี่เลยนะครับ ด้านบนเลยนะฮะ ส่วนของนี่นะฮะ ใหม่นะครับ อืม โอเค ก็กำหนดนะฮะ ขนาด เส้นนี้กับเส้นนี้ ขออภัยครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ ครับ ลบก่อนนะครับ ทำผิดนะฮะ เราจะกำหนด อ่ะ มีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด นะครับผม เอ๊ะกดผิดตลอดเลย ดู right plane ก่อน ครับ ครับเราจะกำหนด นี่นะครับอยู่ที่สิบเอ็ด อ่าสิบเอ็ดเช่นกันนะฮะ เส้นนี้มันผิดนะฮะเอาลบไปก่อน โอเคอย่างนี้นะครับ ต่อมานะครับเราก็จะ กำหนดส่วนโค้งนะฮะ ด้านนี้ ด้านนี้นะครับ ก็ให้เอามา dimension ให้ที่สิบนะฮะ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของ ขนาดต่อส่วนต่อไปนะฮะ วาดวงกลมตรงนี้ก่อนนะฮะ Smart Dimension ตรงนี้ เท่ากับเจ็ด ส่วนนี้ เท่ากับเจ็ดเช่นกันครับ Diameter ก็ นะครับ ก็ส่วนไหนฮะต่อไป ด้านนี้กับด้านนี้ ยี่สิบนะฮะ ต่อไปนะครับผม ก็ ในส่วนของด้านเอ่อ รัศมีตรงนี้ เท่ากับห้า รัศมีตรงนี้ เท่ากับห้าเช่นเดียวกัน จะลากเส้นต่อแล้วนะฮะ เส้นที่ต่อกันคือ ลบเส้นนี้ก่อนนะครับ กดผิดตลอดเลย ขออภัยด้วยครับ อ่ะเราก็ดูความสัมพันธ์ก่อนนะครับ เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้ เส้นนี้ต้องพาเร็วกันนะฮะ ครับผม แล้วก็ กำหนดขนาดตรงนี้นะฮะ แม่อยู่ที่ยี่สิบแปดนะครับ ขอไปครับมัน นี้กับเส้นนี้ horizontal กัน ไม่ได้นะครับ อ๋อ ผิดนะ เอาใหม่ นี้ยี่สิบแปดนะครับ เราก็จะ ปรับแต่งดึง ก่อนนะครับ อ่า ลบ ลบบางเส้นออกไปก่อนนะครับ โอเค เรากำหนดอะไรผิดหรือเปล่า มานะครับ อย่าเพิ่งกำหนดเส้นนี้นะครับ <coughs> ในส่วนอื่นๆก่อนนะฮะ เส้นนี้นะครับ เราจะลบไปก่อน ลบก่อนนะฮะ นี่มันผิดแล้ว โอเค อ่ะ เราวาดใหม่นะฮะ เส้นนี้มันจะ คลิกกลับไปก่อน โอเคนะครับ โอเค ตอนแรกมาลักษณะนี้นะครับ เราจะลบเส้นนี้ออกไปก่อน เอาไปก่อนนะครับ โอเค นะครับ ลบออกไปก่อน แล้วก็เราจะกำหนด เส้นนี้แยก ทั้งฉากลงมานะฮะ ให้อันนี้ อันนี้ตั้งฉากกัน ก็ เส้นนี้ มีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ลักษณะแบบนี้ดีกว่า แล้วก็เราจะวาดวงกลม ต่อนะฮะ โอเค ขึ้นไปนะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ อ่ะ อันนี้เรากำหนด ให้มันขนานกัน ลักษณะแบบนี้นะฮะ อ้าว จะดูว่าตรงนี้มัน ไม่ต่อกันแล้วนะครับ ก็ต้องมาเช็คว่าผิดตรงไหน ในส่วนแรกนะครับ อ๋อ ขนาดนี้ลืมกำหนดนะฮะ ด้านนี้กับด้านนี้ ห้าสิบห้า นะฮะ ยาวลงมาหน่อยนึง แล้วก็ ส่วนอื่นก็น่าจะถูกแล้วนะครับ แต่ว่าทำไมด้านนี้มันถึงผิดนะฮะ เราต้องเช็คก่อน ลบดูนะฮะ เราลองลบดูก่อนนะฮะ ทีนี้ดูว่าผิดตรงไหนครับ เราก็ต้องทำการเช็คนะครับว่าผิดในส่วนไหน โอเคนะครับ อ่ะ เราจะทำการแก้ไขต่อนะฮะ เส้นนี้ลบออกไปก่อนนะครับ สร้างเส้นนี้ขึ้นมา โอเคนะครับ แล้วก็กำหนดความสัมพันธ์เส้นนี้กับเส้นนี้นะฮะ ให้พาราเรลกันนะฮะ ก็ใส่ขนาด ตรงนี้เข้าไปที่ห้านะครับ รัศมี ตรงนี้ก็ห้าเช่นกันนะฮะ โอเค โอเคนะครับ เราก็จะได้ขนาดตามที่หนังสือแล้วนะฮะว่าเราต้องการต่อมาครับ เราจะทำการ fillet นะครับ คือ sketch fillet คือตรงนี้นะฮะ สิบมิลลิเมตรกับเส้นนี้ โอเคนะครับ ก็ในส่วนของส่วนด้านนี้นะฮะ สามมิลลิเมตรนะครับผม ส่วนด้านนี้ ด้านนี้ก็สามนะฮะ ด้านนี้ก็สามเหมือนกัน กดเครื่องหมายถูก โอเคครับ ได้แล้วนะฮะ ลักษณะของเป็นที่เกี่ยวนะฮะ ขนาดในด้านนี้ก็โอเคนะฮะ ห้าสิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคนะครับ ลักษณะของด้านนี้ R เท่ากับห้า R เท่ากับสิบ โอเคนะครับ กดเครื่องหมายถูกนะฮะ ออกสเก็ต ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ โอเค ต่อมานะครับผม เราก็จะทำการ extrude นะฮะ extrude boss ขึ้นมา ให้มีความหนาที่ห้านะครับ โอเค อ่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ กดเครื่องหมายถูกดู นี่นะครับผม ลักษณะของที่เกี่ยวนะฮะ ลักษณะแบบนี้ คือขนาดเริ่มต้นมันไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เราบางส่วนเราก็ไม่ทราบว่ามันเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เอาตามที่ที่หนังสือบอก ก็มีลักษณะแค่นี้ครับ ทำการ mirror นะฮะ สะท้อนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยใช้แกนนี้เป็นแกน mirror เป็น right plane โอเคนะครับ แล้วก็เลือกชิ้นส่วนคืออันนี้ก็เครื่องหมายถูก ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ Isometric อ่ะ อย่างนี้ก็ได้ ดูด้านนี้ด้วย ได้นะครับ ซูมมาใกล้ๆ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เป็นที่เกี่ยวน็อตนะฮะ ลักษณะแบบนี้นะครับ ดูไลฟ์เพลงอีกทีหนึ่งเช็คความเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ Isometric ครับ ผมขอจบการเขียนสาธิตการเขียนโครงหรือเฟรมจักรยานนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ